สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับโอเคก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ธรรมดานะครับก็ผมตั้งใจว่าจะมาทำคลิปสั้นนะแต่ว่าผมลองทดสอบในเรื่องของกล้องก่อนนะกล้องว่ากล้องผมเนี่ยดีอย่างที่ผมคาดไว้หรือเปล่านะโอเคแล้วก็ทดสอบไมค์ด้วยนะว่าไมค์ดีอยู่หรือเปล่านะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปสั้นออกไปเมื่อวานนะ20 นาทีนะครับได้ผลตอบรับอย่างดีนะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดีแล้วก็ YouTube ก็ดีนะครับ Facebook ของผมก็คือเล่าเรื่องหุ้นนะครับแล้วก็ส่วน YouTube ก็คือเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับโอเคในวันนี้นะครับก็มาทดสอบนะว่ากล้องกับไมค์เนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะแล้วก็จะว่าจะทำคลิปสั้นนะก็ทำคลิปวิดีโอคลิปสั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการชวนเพื่อนๆเนี่ยคุยเรื่องของการเทรดนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเรื่องหุ้นแล้วก็การเทรดนะครับซึ่งผมอยากจะ พูดเสริมในต่อของเรื่องของเขาเรียกว่าการฝึกในการเทรดนะครับสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกนะคำว่าฝึกคืออะไรครับอย่างที่ผมเคยบอกใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราก่อนที่จะเขาเรียกลงสนามจริงเป็นซามูไรนะถือดาบจริงไปฟันเขานะหรือว่าถูกเขาฟันนะ ประเด็นคืออะไรครับประเด็นมันต้องฝึกก่อนโอเคไหมแล้วสิ่งที่ผมบอกเลยว่าการฝึกเนี่ยก็คือเป็นหัวใจนะเป็นหัวใจของเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาชีพนักกีฬาก็แล้วแต่นะ พวกเขาเหล่านั้นจะต้องมีการฝึกฝนการเทรนอย่างหนักนะครับซึ่ง นักเทรดก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมเลยบอกว่าวิธีการฝึกง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยคือการเขาเรียกว่าดูชาร์ตก่อนนะครับ ในการฝึกการเทรดเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าเรามีกราฟเนี่ยคืออาวุธนะโอเคไหมคำว่ากราฟเนี่ยก็คือเป็นแท่งเทียนเนี่ยที่มันเรียงร้อยต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไอ้พวกนั้นแหละเขาเรียกว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอาไว้ในการทำให้เราเทรดนะครับซึ่งผมจะบอกว่ากราฟเนี่ยมันคืออาวุธเลยนะ <laughs> อาวุธที่ดีนะครับซึ่งทีนี้พอเรามีกราฟปุ๊บเนี่ยเราไปฝึกเรื่องวิเคราะห์ก่อนนะครับถ้าจะอยากจะเก่งเรื่องการเทรดนะครับดูชาร์ตให้เยอะหน่อยนะครับเชื่อไหมครับว่าสมองของเราเนี่ยผมมีคำพูดของเซียนคนหนึ่งนะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับหลายคนเป็นที่รู้จักของหลายคนนะครับเซียนคนนั้นบอกว่า ถ้าสมองเราเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคือเราดูกราฟเรื่อยๆนะใช้เวลากับมันเนี่ยคลุกคลีกับมันอ่ะ3ชั่วโมงก็ดี4ชั่วโมงก็ดีต่อวันนะครับถามว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยสมองมันจะจดจำเรื่อง pattern เรื่องรูปทรงต่างๆนั้นได้นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่แรกๆที่ผมได้เข้ามาในตลาดแล้วผมก็ฟัง YouTube ของ เซียนท่านนั้นนะแล้วก็ฟังอีกหลายๆเซียนนะช่วงแรกเนี่ยขอบอกเลยว่ามันมากนะครับในการเข้ามาแบบเป็น full time นะแล้วก็ คือเราไม่ตอนนั้นคืออาชีพตัดสินใจคือกระโดดเข้ามาเป็น full time นะแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับเราเนี่ยต้องเขาเรียกว่าคือรายได้มาจากการเทรดอย่างเดียวถูกไหม เราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองทุกวิถีทางเพื่อให้เราเนี่ยได้เขาเรียกว่า เข้าใจในวิถีนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูชาร์ตนะครับวันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาหมกมุ่นเนี่ยตั้งแต่ตลาดเปิดถึงตลาดปิดนะก็ดูแต่ชาร์ตเนี่ยดูกันไปดูกันมานะประมาณนั้นนะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆครับอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มการฝึกในการเทรดนะครับดูชาร์ตก่อนนะครับดูชาร์ตเนี่ยดูไปก่อนครับเปิดเคาะไปเคาะมานะเปลี่ยนหุ้นไปเปลี่ยนหุ้นมานะครับ ค่อยๆนะครับ ผมยังจำประโยคนี้ได้เลยนะครับว่า ชื่อหุ้นเนี่ยไม่ต้องจำ เดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันซึมซับเองไม่ว่าจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นเล็กหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเปิดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวสมองมันจะไปจำเองครับเราไม่ต้องมานั่งเขาเรียกว่าจดนะว่าตัวนี้ซูเปอร์ทำอะไร Advance ทำอะไรBCH ทำอะไร BH ทำอะไรEA ทำอะไรไม่ต้องจดถึงขนาดนั้นครับเราเปิดไปเรื่อยๆนะเราดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกหล่อหลอมและซึมซับไปเองนะครับแต่อย่างแรกเลยก็คือให้เรียกว่าดูกราฟก่อนนะวันนี้ก็มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับห้องผมอาจจะดูรกไปสักหน่อยนะก็เดี๋ยวจัดนะครับเดี๋ยวจัดให้มันดูดีนะโอเควันนี้ก็มาแบ่งปันเท่านี้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจได้นะครับยินดีนะครับก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับโอเคครับ เจอกันใหม่ครับ